แต่ทำไม
เนี่ยมันมันเสียบแล้วมัน
นั่นดิ
พี่ก็เสียบได้อะ
เออพวกหนูสิบิดทั้งคืนเลยเนี่ย เขี้ยวอ่ะเขี้ยวกุญแจพี่
ผมท่องนะโมพี่ท่องนะโมป่ะเนี่ย
อืม
ผมเปิด YouTube ดูให้น้ำมันหยอดทิ้งไว้
ครับมันแค่มันแค่ขัดลำชั่วขณะครับ
โอ้พี่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนี่พหนูกุม
อ๋อ
ครับ
เปิดอยู่เนี่ย
หรือเป็นเพราะผมเอาน้ำมันหยอดทิ้งไว้เมื่อเช้าก็ไม่รู้
ครับ
อ่าโอ้ขอบคุณมากพี่
ครับ
โอ้ ฉันเหนื่อยเลยเนี่ยมันบอกเอ้ยทำยังไงแล้ววันนี้นึกว่าจะได้ถอดเบ้าแล้วเนี่ย
อืม
เอาเปิดได้เซยว่ะ เอาเป็นแต่เงือดเถอะวันนี้
ต้องถอดออกแล้วเสียบใหม่เด้อล็อกดิ ผมไปดูพี่ตั้งแต่เช้ามาเลยเนี่ย
อ๋อ
พี่ไปเปิดร้าน
เปิดได้แล้วอ่ะ
เออ
เอา
เมื่อคืนผมโอ้โหเปิดทั้งคืนมันไม่ไป
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ค่าเสียหายเท่าไหร่พี่คิดเลย
ขอบคุณ
เอาค่าเสียหายแกไปเสียเวลาแก
เอาสี่สิบบาทก็ได้ครับ
เออ
เป็นไรครับพี่
ค่าครูค่าครู
ร้อยเอง
ค่าครู
ขอบคุณมากนะคะพี่
ค่าครูครับ
โอ้ยเลือดไหล
ไหนดูดูเลขดูเลขกุญแจดิ
นี่วะ
มันเป็นฉันหยอดน้ำมันทิ้งไว้เมื่อเช้าก็ไม่รู้
โอ้โหฉันมาบิดตั้งหลายรอบแล้ว
ถอดถอดถอดดู เลขกุญแจรถดิ เลขอะไร เช็ดก่อนดิเช็ด
โอ้ย
อ่าอ่า
ดีเจอแกเดินอยู่พอดีเลย
อันนี้อันนี้ทะเบียนทะเบียน
รถให้หนูหน่อย
อ่าไม่บอกนะว่าเลขไปทำอะไรครับดูดูเลขก่อน
มันจะ งง ไหนล่ะ เห็นจะมีเลย เออพี่มันมีเลขกุญแจนี่ว่ะ ไม่มีมีตัว L ตัวเดียว
เออ
เอ้า
คือปัญหาคือครับ ตัวเนี้ย มันล็อก
มันนี้อะไรล็อกแต่เมื่อวานแล้วถึงมาวันนี้
ตัวนี้มันล็อกเอาแกไปดิ ตัวนี้มันล็อกครับ เนาะ แล้วผมเปิด เปิด อ่าก็เปิดได้ปกติ อ๋อ มือซ้าย อ่า เปิดได้ปกตินะ เมื่อคืนนี้อ่าพอเสียบนี่ปั๊บ มันปลดล็อกไม่ได้ ปลดล็อกไม่ได้ ทั้งคืนเมื่อคืนทั้งคืน มันเปิดล็อกไม่ได้อันนี้คือเปิดล็อกได้แล้วไม่ถอดกุญแจได้แต่เนี้ย
เอา
เปิดล็อกได้เมื่อคืนเปิดล็อกไม่ได้ ไม่รู้เป็นสาเหตุเพราะอะไร แต่เมื่อคืนเมื่อเช้าเอาน้ำมันมาหยอดทิ้งไว้ ก็ไปตามช่างมา ช่างมาขยับขยับสองที ปั๊บติดเลยเปิดได้เลย เอาละ ใส่จะเข้าท่าเข้าทาง อืมอ่าอันนี้เลขทะเบียนเนาะเนี่ยเลขทะเบียน ก็วันนี้วันที่สามสิบอีกสองวันว่ากัน โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ